จ้าหวัดดีซุผู้ซุคน
ครับสวัสดีนะครับ เด้อมาอีกคือเก่านั่นล่ะบ่ได้ก็มาอีกคือเก่านั่นล่ะ
จ้า มาอีกคือเก่า อืม
อืม
เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งเด้อค่ะ เลขแม่จ้อยงวดที่ผ่านมานี่
งวดที่ผ่านมา
เลขพระนะคะ
อ่า
สองแปดสามแปดสามกับศูนย์ห้ากับเจ็ดห้ามาศูนย์ห้าตรงๆนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ สรุปว่า เอฟ ซี โชคดีบ่เนาะมีแต่คนคอมเมนต์มาว่าบ่ได้นะคะ
อ่า
เป็นเลขวิทย์เลขอัน
อืม
เจ้าว่าเลขเคิงเลขอันไปเนาะ
เลขเครื่องเลขอั้น
แม่จ้อยได้บ่
อืมแต่เรียกโต
บ่ได้คือกันล่ะ
อื
อืม
มส่งมาให้แล้วก็ซื้อบ่ได้เพิ่นสิส่งให้บ่เนาะบัดนี้เนาะอืม
มันก็ มันซื้อบ่ได้เออ มันก็ซื้อบ่ได้ส่งเพิ่นก็ส่งมาให้คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าแฮ่งบ่ได้สามตัวได้สองตัว
โอ
งวด้นี้ก็ได้มาอยู่แม่นบ่ครับ
วันนี้บ่ให้สามโตเลย
แม่น
เป็นเลขพระคือเก่า
อืม
เลขพระคือ
แม่นบ่คะ
นี่พระคือเก่า
เก่านั่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอกเนาะว่าเพิ่นอยู่ไสเนาะ
เออบ่ให้บอกเลขมีที่มา
อ๋อ เลขเพิ่นว่าเลขนี้ที่มา
ถูกแล้วก็มาเฮ็ดบุญนำกันบ่แม่
ถูกแล้วก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันก็สิส่งไปทำบุญทำทานนำเพิ่นคือเก่านั่นล่ะอืมเพิ่นกำลังสร้างกำลังเฮ็ดคือเก่าหั่น
อืม กำลังเฮ็ดกำลังสร้างคือว่าล่ะ
คือกัน
ให้ตรงคักให้เนาะ
ทุกมื้อนี่ทุกมื้อนี่อั่น
ตรงคักให้
พระเพิ่นก็บ่อยากอยู่ซื่อๆ
ตรงนั่นล่ะ แม่น
คันอยู่ซื่อๆเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เว้าสู่ฟังดูอยู่ที่เพิ่นว่าโยมก็ว่าขี้คร้านบ่เฮ็ดหยังมานอนกินข้าวอยู่ซื่อ
เออ เออ มานอนกินข้าวซื่อๆอืมมาจ่มให้กินจ่มแล้วก็กินข้าวว่าติ
เออเพิ่นก็ต้องเฮ็ดต้องสร้างจังซี้แหม <laughs> เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดนั่นแหม
คน คนมันก็มีหลายรูปแบบคือว่าเนาะ
เออคนก็มีหลายรูปแบบ
แม่นมองได้หลาย
ผู้เออ
อืม
มุม
ก็ผู้อยากเว้าก็เว้าเนาะผู้เพิ่นว่าโอ้ก็จักสิให้เพิ่นไปเฮ็ดหยังเพิ่นเป็นพระ
แม่น เออ เพิ่นเป็นพระเออ
เออเพิ่นไปเฮ็ดหยังก็ต้องหาสู่เพิ่นกินตัวเพิ่นบ่ได้ไปดำไร่ดำนาเนาะ
เพิ่นก็เออเพิ่น เพิ่นบ่ได้เฮ็ดดำไร่ดำนาเพิ่นก็สร้างคือเก่านั่นล่ะ
อา เออเพิ่นก็สร้างสร้างก็บ่แม่นของเพิ่นคือกันเนาะเพิ่นสร้างให้บ้านให้เมืองเนาะ
เออเพิ่นก็สร้างให้ไทบ้านไทเมืองคือเก่า
เออ เพิ่นก็บ่ได้เอาไปนำจักอย่างแต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันประเสริฐคักอยู่ที่พระก็ได้เนาะ
เออ แม่น
จั่งซี้แหล้ว
ผู้ดีก็ดีเพิ่นให้ฮอดอันจั่งซี้แล้วก็คือเลขเบอร์นี่แหละเพิ่นก็หาสรร
อืม จั่งซี้แหล้วเออเพิ่นเห็นโยมซื้อลุยหน้าลุยหลังเพิ่นก็อดบ่ได้เพิ่นคันแข้วเพิ่นก็ให้มาแล้วบัดนี้
เออ เพิ่นก็ให้มาคือเก่าหั้นล่ะ
<laughs> เอาไปเถอะนะเพิ่นก็สิว่า
เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดแม่จ้อยเพิ่นคือบ่ให้สามโต
เพิ่นก็ว่ามันสามตัวมันออกยากเพิ่นก็เลยให้มาสองตัว
อืม
สองโตออกก็รู้แล้วเนาะขนาดให้สองโตมางวดว่าหันศูนย์ห้าตรงๆก็ยังเอาบ่ได้เนาะ
เออ เออแม่นมันก็เลขอั้นนั่นล่ะมันเป็นเลขอั้น
อืมโอ้เนาะ
มันก็ตรงกันหลายมันก็เลยบ่ได้ซื้อมันก็ซื้อบ่ได้
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อตั่ว
อันผู้เขารับเขาก็ย้านคือกันเนาะ
แม่นเขาก็ย้านมันก็ออก
ก็เว้าง่ายๆเขาก็คนคือกันนั่นล่ะ
บัดนี้ บัดนี้มันก็ออกมาตรงตรงคือเขาอั้นไว้ล่ะบัดนี้
อา
อืม
ออกศูนย์ห้า
ก็ออกมาตรงๆคือเขาย้านอยู่ติ <laughs>
เออคือเขาย้านล่ะเนาะ
เจ้ามือเพิ่นก็ย้านเพิ่นเสียเงินเนาะเจ้ามือก็คนคือกันเนาะ
เออเขา อ้าวเจ้ามือเขาเก่งกว่าเราพู้น
อืมเขาต้องเอาตัวรอดเดะเนาะเว้าความแม่นก็ได้
เออเขาเอาตัวรอดล่ะเนาะเขาสิเอาเงินอย่างเดียวเนาะเจ้ามือ
อันงวดนี้พาเพิ่นให้ตัวใดมาค่ะ
อืม
เพิ่นให้สามเจ็ดสามแปดนั่นล่ะ
สามเจ็ดสามแปด
อืม
อันนี้เขากลับเอาเนาะ
กลับเอาสามเจ็ดสามแปดเราก็กลับไปกลับมาเอา
ครับเป็นเจ็ดสามแปดสามจังซี่บ่แม่จ้อย
แม่นเราก็กลับเอาล่ะ
แล้วเพิ่นเน้นตัวใดค่ะ
เว้าพื้นเน้นก็สามเจ็ดเจ็ดสามนี่ล่ะ
อื
เน้นเน้นตัวที่แรกคู่ที่แรกเนาะ
ม
อืมคู่แรกหั้นล่ะ สามเจ็ดเจ็ดสามมันล่ะ สามเจ็ดนั่นล่ะอืม
ตัวเน้น
วงไว้เลย
เอา
สามเจ็ดนั่นล่ะ
อืมสายใจ ถ้าแม่นเพิ่นว่าได้เพิ่นว่าเองเพิ่นก็สิว่าบ่กลับก็ได้เด้อสิว่าเด้เนาะ
เออบ่กลับก็ได้เด้อ
<laughs> เฮ้ยเว้าเข้าข้างเจ้าของคักแต่เนาะติ
เออ
ว่าว่าหันเพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังเดะล่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้กลับเดะล่ะงวด
สามเจ็ดล่ะงวดนี้ก็ได้
ศูนย์ห้าตรงๆเลยมันยังบ่ออก
หันเนาะ เออเพิ่นให้
อืม
เออยังซื้อบ่ได้เนาะมันก็ยัง
ไปศูนย์ห้า
ยังซื้อบ่ได้คือว่า
ออก
ที่แหละเพิ่นให้มาถูกก็ซื้อบ่ได้ก็เจ้ามือเขาก็เก่งคัก
อืม
เขาก็กันไว้เขาบ่อยากเสียเงินคักอยู่ดอกเจ้ามือก็ได้
ผมก็ว่าอยู่เดะงวดบางหันโอ้ยจังไหนมาอั้นศูนย์ห้าไว้เอ้ามันบ่ออกดอกศูนย์ห้ามันสิออกตัวอื่นว่าซั่นมันก็ยังออกอยู่
เออ มันเพิ่นออก <laughs> ก็ยังออกคือเก่าติ
เพิ่นบอกไปบนล่างที่มันบ่ค่ะแม่จ้อย
อืม
เพิ่นก็บอกบนล่างหั่นล่ะ
อ๋อไปบนล่างเนาะครับเนาะ
บนล่าง
อืม
คือว่าเราเพิ่นก็กันให้คือว่าเลขมันน้อยน้อยโตเนาะ
กันให้นั่นล่ะ
แต่ว่าให้แต่สองตัว
อืม
อืม
ล้วน
ถ้าเพิ่นก็บอกเพิ่นก็มัก สะไอ้ข้างล่าง
ๆอ๋อ
แต่ว่าอันนี้ก็แต่ว่าเราก็กันไว้นะ
อืม
กันไว้แต่ว่าเน้นล่าง
เออ อืมเน้นล่างหั่นล่ะเน้นน่ะเน้นเรื่องเน้นน่ะเน้นล่าง
เน้น
อืม
อืมแต่ว่าก็กันไว้
ล่าง
เรานี่ล่ะกันกันเอง
อืมเป็นผู้ใจง่ายบ่ต้องกัน
เออผู้ใจใหญ่ก็ใส่มันเลยข้างล่างอย่างเดียวเลย
ใส่ไป
อ้าวแม่จ้อยเพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้เด้อค่ะ
ล่างอย่างเดียวพะยะครับเนาะ
เออ
ครับ
สรุปว่าเลขพระ
ถูกแล้วก็จั่งพากันมาทำบุญนำกันร่วมกันทำบุญ
อ่ามาทำบุญน้ำเพิ่น ครับ
ค่ะ
สร้างน้ำบ่อก่อศาลาซั่นตั่ว
อ่า เออ
เพิ่นกำลังสร้างศาลาสร้างนั่นอยู่
อ่าแม่จ้อยก็เว้าเอาเด้อนะครับเพราะว่าแม่จ้อยเป็นผู้รับมาจากเพิ่นเนาะ
อืม ก็รับมาจากเพิ่นน่ะ
แอดมินก็มาต่อแม่จ้อยอีกเที่ยนึงก็เป็นยังบุญอยู่ดอกเพิ่นก็ยังให้แอดมินไทยทำอยู่ตัวเลขของเพิ่นนะครับก็ย้อนเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่ล่ะ
อืม ถ้าถูกเราก็จั่งค่อยมาเฮ็ดมาสร้างนำกัน
แต่เลขสองตัวล้วนๆสามเจ็ดเจ็ดสามแปดสามสามแปดถ้าเป็นความเป็นจริงเลขมีสองคู่
อืม
เลขสองคู่
อืม
เขียนกลับนำก็เลยเป็นสี่
นะครับ
สี่คู่อืม
คู่แล้วก็ให้ซื้อบนล่าง เน้นล่างคือเจ็ดสามสามเจ็ดเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขพระด้วยค่ะเลขพระงวดที่ผ่านมาศูนย์ห้าตรงตรงงวดนี้เพิ่นให้แต่สองตัวสามตัวบ่ให้เอาให้มันได้เด้อพี่น้องได้มาทำบุญนำกันนะคะ
อืม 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 เพิ่นว่าสามตัวมันออกยากมันได้ยาก
แม่จ้อยแม่
ก็เลยให้ซะ
ได้ยากคือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ
จ้อยเอามาแต่มื้อใดนี่
เอามาได้หลายมื้อแล้ว
ฝันดีบ่
มันบ่ได้ฝันดอกเพราะหยังมันผู้เฒ่ายามมื้อคืนก็ลุก้ขึ้นเทิงผู้เฒ่าเทิงเด็กน้อยเลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยงเด็กน้อย
โอ โอ้เลี้ยงเลี้ยงคนป่วยพร้อม
เออยามมื้อคืนก็ต้องเดี๋ยวทันโดนก็เอิ้นเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนผ้าเปียกเปลี่ยนอันนั้นอันนี้อยู่หั้นล่ะเดี๋ยวก็หลานเดี๋ยวก็ยาย
อื ม เลยบ่ค่อยได้นอนบ่ได้หลับ
แม่นนอนก็บ่ค่อยเป็นหลับเป็นตื่นดอก
อืมเลยบ่ฝัน
มันเลยบ่มีสมาธิสิฝัน
ขนาดงวดที่ผ่านมาเอามาก่อนศูนย์ห้าตรงๆก็บ่ฝันจังซี่บ่
บ่ฝัน
อืมฟังเด้อพี่น้อง
เพราะหยังมันมันบ่มีเบิ่งเอา
ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะห้าฝันดีจะ
ถ้าฝันดีก็ซื้อกันหลาย
จังได้มาทำบุญ
อืม
ๆให้ได้ทำบุญนำกัน
นำแม่จ้อยนะคะ
เพิ่นได้บุญเนาะให้เฮาให้เฮาได้ตอบเพิ่นเนาะ
เลขบ่หลายคู่เด้อน้อยๆ
แม่น
เพิ่นให้แนวทางเฮามาให้เฮาได้มีปัจจัยไปตอบเพิ่น
ร่วมกันสร้างอืมร่วมกันสร้างจั่งใดก็ เกิดชาติหน้าชาติใดเราก็สิได้ร่วมกันอยู่นำกันนั่นล่ะเออเป็นพี่เป็นน้องกันไปซั้นล่ะ
ได้เออเฮาก็สิได้มาร่วมกันอีก อืมแม่นตัว
แม่จ้อยก็เว้าดีดีเว้าบ่ของบ่ค่านะคะ
อืมเฮ็ดไป
ขนาดเลขให้ถูกแล้วบ่มีคนใดจักคนก็ยิ้มอย่างเดียว
บ่ได้แหล้วแต่เจ้าของก็บ่ได้เนาะมันซื้อบ่ได้แหม
เพิ่นบ่ขายให้เลยแม่นบ่
อืม
เออเขาเจ้าบ่ขายให้แหมเขาเจ้าเก่งคักก็ยังว่าฮ้วยเจ้ามือก็เก่ง
หุ้ยพ่อปานเพิ่นรู้ว่าตัวใดสิออกเนาะเจ้ามือแหมพ่อปานเจ้ามือนี่ปานปานว่าอันเขาเอิ้นหยังปานคนมีเส้นเนาะ
แม่นอือ เออเขาเจ้า
พ่อปานเพิ่นรู้ล่วงหน้าว่าเลขนี้เลขตัวนี้สิออก
บ่คือจั่งเขาเจ้าอั่นอิหยังก็คือจั่งเขาเจ้าอั่นมีอั่นพนักงานเขาเจ้าอยู่กองสลากพู้นแหม
เนาะ
อื
เจ้าโทรมาหากันว่าบ่ต้องเอาเด้อตัวนี้พู้นแหล้วเขาเจ้าว่า
ม <laughs>
อือ
ห้ามอั้นเด้อพี่น้องงวด
อ่า
เออ
นี้เจ้ามือเจ้ามือห้ามอั้นนะแม่จ้อยว่าให้สองคู่ห้ามอั้นนะคะจะได้
เขาเจ้ามีลูกน้องอยู่
ขอร้องขอร้อง
ให้เอฟ
กองสลากพู้นแหล้ว
ซีถูกให้
อืม
อือ
เอฟ ซี ได้ร่วมทำบุญนำกันนะคะแม่จ้อยว่าห้ามอั้นนะงวดนี้นนทิยา
ห้ามอั้นเด้อให้เพิ่นถือกซะงวดนี้
ให้ถูกแหน่ติ
นนทิยากับ
ถือเพิ่นก็บ่ไปไสดอกไปทำบุญดอก
ไปทำบุ
ให้ถือจักงวดแน่อย่า
ญถูกอืม
เออ
หลอกเด้อห้ามอั้นนะคะ
อย่าฟ้าวล็อกหลายติ
ค่ะมีสองคู่สามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามเน้นสามเจ็ดเน้นล่าง
ตายลูกข้อย
อืม
นะคะแม่จ้อยว่าถูกมารวมทำบุญนำกัน
ลูกเอ้ยเล่นดีๆแหน่น้องปายเบิ่งน้องลูกน้องสิล้ม
เอาพี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับเด้อเลขแม่จ้อยนะครับ
อืม
เลขแม่จ้อยนี่ก็
เลขภาคออก
เอ่อมีที่ไปที่มานะครับ แล้วก็มีสถิติพร้อมนะครับ
เลขมีที่มา
งวดที่ผ่านมาก็เข้าให้พี่น้องเห็นแล้วนะครับ
อืม
มีสถิติให้เห็นนะครับ
ให้เปรียบเทียบ เพิ่นให้งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้ทั้งสองตัวสามตัวงวดนี้เพิ่นให้แต่สองตัว
อืม เอ่อเปรียบเทียบกันเบิ่ง
อืมเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
นะครับ
เบิ่ง
เปรียบเทียบเปรียบเทียบศูนย์ห้าตรงๆนะคะงวดนี้เพิ่นให้แตะเลขสองตัวมาสามตัวไม่ให้
นี่นนทิยาเปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับ อ่าเห็นบ่ครับ งวดก่อนได้สี่คู่
เอาให้มันได้เด้อพี่น้อง
งวดนี้ได้สองคู่
อ่ะเอาให้ได้โชคๆมันๆเฮงๆปังๆเอาลุงเฮงเอาไปใส่กล่องเจ้า
เอา เอา มันมันเจนเจนเอาไปรด
ขอบคุณแม่จอยหลายๆเด้อค่ะ
เบิ่งแล้วนะครับ
ที่ให้แนวทางงวดนี้ให้
จ้ะ
เอฟ ซี โชคดีกับแม่จอยได้มาร่วมทำบุญนะคะ
ยังว่าให้มีโชคมีดวงซุคนนั่นล่ะขอให้มันหมานซุผู้ซุคน
ครับมา
เฮงๆปังๆค่ะ
สมพร
เฮงๆปังๆ
สมพรปากเด้อให้คือความบอกความจ่าได้ไหมใจเด้
จ้า
อ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอให้ถูกซุผู้ซุคนล่ะ